สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ กับสวัสดีคุณบ้านค่ะ แป๊บแป๊บกลางสัปดาห์อีกแล้ว แต่ว่าสวัสดีคุณบ้านของเรานะคะ ก็ยังมีเรื่องราวดีๆ มาฝากกันอยู่สม่ำเสมอเลยค่ะ โดยเฉพาะในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าสำคัญ แต่ว่าบางคนอาจจะมองข้ามไป
มันคือเรื่องอะไร
ให้คิดตั้งแต่กันเมื่อวานนี้แล้วนะ
<laughs> ยังคิดไม่ออกเลยนะฮะ
ยังคิดไม่ออกนะคะ เป็นเรื่องของน้ำนั่นเอง
น้ำ ร่างกายคนเนี่ยประกอบด้วยน้ำมากกว่า 70% นะท่านผู้ชมฮะ
ไม่ขนาดนั้นเป็นเรื่องของน้ำภายนอก
<laughs> ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นนะ ไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องของการจัดเก็บน้ำในบ้านนั่นเอง
โอ้นี่เป็นเรื่องที่อาจจะดูใกล้ตัวแต่ไกลตัวเหมือนกันเพราะบางทีเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย
ใช่ค่ะ อืม
กับเรื่องราวแบบนี้เพราะอะไรเพราะเราจะมอบหมายเรื่องแบบนี้ให้ช่างเอาไปจัดการไปเนี่ยติดท่อประปาไปติดถังน้ำอะไรต่างๆเรียบร้อยเลยใช้งานกันไปโดยที่ไม่เคยสนใจเลย
อ่า ไม่สนใจอีกเลยในอนาคตผ่านไปกี่ปีก็ไม่เคยสนใจ
คือ บางทีเรายังไม่รู้เลยนะฮะว่าไอ้ตัวท่อน้ำต่างๆในบ้านเราเนี่ยมันเดินยังไงมันวางอยู่ตรงไหนบ้างหรือถังเก็บน้ำหรือปั๊มน้ำตรงนี้มันไปซุกซ่อนอยู่ที่ไหนคือบางทีอาจจะติดตั้งดีจนเกินไปซ่อนดีมากเลยเจ้าของบ้านยังหาไม่เจอเลยนะ
ค่ะ เออ ค่ะ ไม่เห็นเลยโอ้
เนาะ
และนอกจากนั้นเองนะคะ เมื่อช่วงแบบ ปีสองปีที่ผ่านมาที่ยังบอกว่าเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมระบบอะไรพวกนี้นี่แบบ
ครับ โอ้โห อันเนี้ ยเป็นวิกฤตอันหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มรู้จักระบบต่างๆในบ้านเรามากขึ้นหลังจากที่เราไม่เคยสนใจเราจะมา
เสียหมดเลยนะ ค่ะ เนาะ ค่ะ
สนใจเรื่องของระบบไฟฟ้าเพราะว่าโอ้โหนี่เตือนกันหมด
กลัวไฟช็อตไง
กลัวไฟช็อตนะน้ำท่วมเรื่องน้ำกับเรื่องไฟนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้เลย
ค่ะ
ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของพวกระบบน้ำประปาในพวกท่อระบายน้ำอะไรต่างๆนี่รู้จักทุกตารางนิ้วเลยเพราะว่าน้ำมันมาเต็มไปหมดเลยผุดออกมาเต็มไปหมด
อืม ค่ะ
ไล่มาจนถึงในบ้านของเราเนี่ยพวกโถส้วมสุขภัณฑ์เนี่ย
โอ้
ถังเก็บน้ำบ่อบำบัดน้ำเสียนี่รู้ดีไปหมดเลยตรงนี้
ปุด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 กันขึ้นมาเลยนะคะ
ผุดมา ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็จะมีวิธีการในการมาบอกกันนะคะ คือบอกตั้งแต่ สิ่งนี้เนี่ยจำเป็นไหม แต่ถ้าจำเป็นจะมีวิธีในการติดตั้งยังไงนะคะมีวิธีในการดูแลยังไงบ้าง
ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคำถามง่ายๆประมาณ12คำถามเอามาฝากท่านผู้ชมกันเลยทีเดียวแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมในเบรกหน้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานดีๆซึ่งมีทั้งน้ำมีทั้ง
ค่ะ
สุขภัณฑ์มีทั้งคอนกรีตมีทั้ง
เอาใหม่ เอาใหม่ มีครบทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนั่นเอง
อ๋อโอเค โอเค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 นะฟังดูดีนะฟังดูดี
ฟังดูดีค่ะ มีครบจริงๆเลยนะคะ
นะฮะ
ไปงานนี้งานเดียว 1 ปีมีครั้งเดียวเท่านั้น นี่แบบโปรโมทสุดฤทธิ์เลยค่ะ
นั่นคืองาน
สถาปนิก 57 นั่นเอ
เลยนะฮะก็จะมาเตรียมรอพบกับท่านผู้ชมนะครับ
ง
ปลายเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนนะฮะ 29 เมษายนนะครับ เปิดวันแรกเลยนะครับ จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมกันเลยทีเดียว
ค่ะใช่แล้วนะคะวันที่ 29เนี่ยเขาเริ่มวันอังคาร
อ่า
แล้วก็ไล่ไป 6 วันเต็มจนถึงวันอาทิตย์นั่นเอง
นะครับ
ถ้าใครมีเวลาว่างนะคะก็แนะนำว่าไปวันธรรมดาไปแต่วันแรกๆเพราะถ้าไปเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปเบียดเสียดมากเลยนะ
อืม โอ้โห เบียดเสียดเยียดยัดจริงๆนะฮะในเรื่องของรถราต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้ด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาทุกปีนะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวันที่มีคนไปเยี่ยมชมงานกันเยอะมากแต่ว่าก็จะมีจริงๆก็จะมีวันหยุดอยู่ด้วยหนึ่งวันวันเมเดย์นะครับวันกรรมกรวันแรงงานแห่งชาติ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ในวันที่ 1 พฤษภายนนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งบรรดา ท่านผู้ชมที่ทำงานเอกชนเนี่ยก็จะได้หยุดกันนะครับ
ค่ะ อ่าก็จะได้ไปเจอกันนะคะ
ครับ
งานเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาไปถึงเวลา
ครับ
21 นาฬิกานะคะที่ Challenger Hall 1-3 นั่นเองค่ะ
อืม
พื้นที่เต็มอัดแน่นกว่า 60,000 ตารางเมตรนะคะยังไงก็แวะเวียนไปกิจกรรมในงานต่างๆ
ครับ
มากมายเลยด้วยเช่นเดียวกัน
เจียระไนกันไม่หมดจริงๆนะฮะ
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของน้ำน้ำกันบ้างดีกว่า
ครับ
สักครู่ค่ะ